ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาดูจั่นนะครับ ที่ใส่ไว้นะครับ ได้ใส่ไว้อยู่ประมาณเกือบ 3 อาทิตย์แล้วนะครับ ใส่ไว้ 3 อาทิตย์แล้ว ก็ได้ตั๋วอยู่นะครับ ได้ตั๋วมาตลอดนะครับ วันหนึ่งก็ได้ประมาณสักตั๋วสองตั๋วนี่นะครับ แต่หลังๆ มานี่ครับ น้ำมันเริ่มลดนะครับ น้ำบริเวณอ่างตรงนี้ก็เริ่มลดลง จั่นก็เลยเขินขึ้นจากน้ำนะครับ ทำให้ป๋านะครับ ที่ถูกจั่นนะครับ ตีจั่นนะครับ จั่นก็เลยแตกนะครับ ก็เลยว่าวันนี้นะครับ ก็เลยจะมาเอาน็อตนะครับ มายิงใหม่นะครับ เพื่อจะให้จั่นเนี่ยมันมีความแข็งแรงกว่าเก่านะครับ สำหรับจั่นนะครับ ที่จะมาทำใหม่นะครับ ที่มันลั่นแล้วก็ป๋าตีครับ ทำให้จั่นนี่แตกนะครับ ก็จะได้มาทำใหม่สำหรับวันนี้นะครับ ไปลูก ไป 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 สำหรับหลังนี้นะครับ น่าจะโอเคนะครับ น่าจะบ่แตกนะครับ ครับ สำหรับหลังที่แตกก็คือหลังนี้นะครับ มื้อเช้านะครับ แตกนะครับ หลังที่ ตรงนี้ครับ ที่มันแตกนะครับ หลังนี้ก็ต้องทำใหม่นะครับ เอาสว่านนะครับ มายิงนะครับ เพื่อให้เขามีความแข็งแรงเกิดขึ้นนะครับ ครับ หลังจากที่ครั้งแล้วนะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นตะกอกแล้วก็เป็นวัชพืชนะครับ ที่มาลอยเต็มนะครับ แต่วันนี้ครับเจอพายุนะครับ พายุเข้ามานะครับ เลยทำให้วัชพืชตรงนี้ครับ ไหลนะครับ ไหลหนีนะครับ แต่ถ้าจะใส่ตะข่ายนะครับ ก็มันต้อง 50-50 นะครับ เสี่ยงนะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะไหลกลับมาที่เก่าก็ยังมีนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาทำจั่นนะครับ มาเอาน็อตนะครับ มายิงนะครับ ยิงใส่ใหม่ เนื่องจากว่าน้ำบริเวณตรงนี้นะครับ ได้ลดลง ทำให้จั่นนี่มันเขินขึ้นมานะครับ ป๋าที่มาดูนะครับ หรือว่ามายามนะครับ ก็ได้ตีจั่นนะครับ แตกไปสองสามจั่น สองสามหลังนะครับ จั่นแตกไปสองสามหลัง ก็เลยว่าอยากจะมาเอาน็อตนะครับ มายิงใหม่เพื่อให้จั่นนี่มีความแข็งแรงเกิดขึ้นนะครับ โอ้ หลังหน้านี่รู้สึกว่าจะลั่นนะครับ หลังหน้านี่ลั่นนะครับ หลังนี้นะครับ ที่เคยแตกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังนี้ที่แตกไปนะครับ ช่วงนี้เวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆ นะครับ ที่แตกไปนะครับ ก็เลยเอาไม้ไผ่ครับมาดาม ครับ มาดามไว้นะครับ นะครับ ที่ทำให้บริเวณตรงนี้ครับแตกหมดเลยครับ เลยใช้ไม้ไผ่มาดามไว้นะครับ แต่วันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะลั่นนะครับ ต้องมาติดตามดูนะครับ ว่าข้างในจะมีตั๋วหรือบ่มีนะครับ ลองมาลุ้นดูนะครับ มีหรือบ่มี มีหรือไม่ มันเป็นตาเงียบแต่ว่า บ่ดิ้นบ่ท่วง มีกว่านี้ โอ้ มีครับ มีครับ มีตัว มีตัว มีตัวนะครับ มีตัว ปลาช่อนครับ ปลาช่อน มีตัว เยี่ยม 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 ขออนุญาตใช้นะครับ มีตัว มีตัว มีตัวครับ มี อุ้ย เฮ้ย หลุด ครับ หลังจากสิ่งที่บ่คาดฝันนะครับ ก็เกิดขึ้นนะครับ ก็คือปลานะครับ ที่จะจับขึ้นมาหื้อดูนะครับ หลุดมือนะครับ ดิ้นหลุดมือแล้วก็ตกลงไปที่น้ำอย่างเก่าเลยครับ ก็เลยบ่ได้นะครับ สำหรับวันหมายตัวนี้ก็เลยบ่ได้นะครับ แข้งอ่อนขาอ่อนหมดเลยนะครับ เสียดายครับ เสียดาย ก็ถือว่าตัวใหญ่นะครับ ดูสภาพนะครับ ที่ลงมาครับ สภาพ <laughs> ที่ลงไปจับปลาในน้ำนะครับ แต่ก็จับบ่ได้นะครับ แล้วก็หลุดไปเลยนะครับ ก็ถือว่าเสียดายอยู่นะครับ บ่เป็นหยังครับ รุ่นใหม่ครับ รุ่นต่อนะครับ วันนี้บ่เป็นของเฮา วันใหม่ถ้าจะเป็นของเฮาอยู่นะครับ ว่าจะเอาขึ้นมาโชว์นะครับ ขึ้นมาโชว์ FC นะครับ แต่ก็พลาดไปนะครับ แข้งอ่อนขาอ่อนเลยนะครับ เสียดายครับ เสียดายครับ สำหรับเย็นนี้นะครับ ก็หลุดไปนะครับ หลุดไป ก็ถือว่าแห้วนะครับ ที่มาสำหรับเย็นนี้นะครับ แท้ๆ ก็จะได้แล้วนะครับ จะได้แล้วนะครับ ก็ยังทำให้หลุดมืออยู่ เสียดายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับบริเวณอ่างตรงนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ประมาณ 5 โมงเกือบจะ 6 โมงแล้วนะครับ ได้มาแป๋งจั่นนะครับ ได้มาแป๋งจั่นหรือว่าได้เอาน็อตมายิงนะครับ สำหรับบริเวณตรงนี้นะครับ